สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเบนนะฮะ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสาย CSM Gamer Driver นะครับ อันนี้เป็นสินค้าจากจีนนะผลิตมาจากจีนเลยนะเพราะว่าเป็นสายแบบพวกงาน custom ไม้อะไรพวกนี้พวก custom พวกนี้นะ สายนี้ครับผมสั่งมาจากเพจร้าน TokuHero Cosplay shop นะฮะอย่าลืมไปอุดหนุนเขาได้นะครับ สายตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างนะ ก็ลองไปหาดูหาซื้อได้นะ ราคาก็โอเคเลยครับ ไม่แพงมากฮะสายตัวนี้ครับผมได้มาในราคาตอนช่วงโปรโมชั่นอยู่ที่ 750 บาทนะฮะ อันนี้นะสายนะครับ 750 บาท ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งว่าตอนนี้ผมก็ ไอ้กล่องเนี้ยผมแกะออกมาแล้วว่าแกะสายออกมาแล้ว ซึ่งว่าอันนี้เป็นกล่องเปล่าผมแค่เอามาตั้งเป็น background เฉยไม่มีอะไร สายนะครับอยู่นี่ฮะสาย นี่ครับ สายของผมนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมสาย CSM อันนี้เป็นตีนตุ๊กแกหรือเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งว่าปกติสาย CSM นั้นจะเป็นแบบว่าเป็นสายแล้วเป็นกิ๊บล็อกอะไรอย่างเงี้ยปรับได้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าทำไม สายของผมนะครับที่ว่าเป็นตีนตุ๊กแกเพราะว่าผมสั่ง แบบนี้ไว้เพราะว่าผมคอสเพย์ผมใส่ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ไม่ใช้สายกิ๊บเพราะว่าเดี๋ยวตัวสายกิ๊บมันจะแบบว่า มันเป็นแบบสายผ้าอะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวกับ bodysuit ผมอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะทำให้เป็นขุย ถ้าผู้ชมนึกถึง bodysuit ที่แบบว่าเป็นผ้าแบบยืดอะแบบเป็นผ้ายืดเลยอะ นั่นแหละถ้ามันไปเกี่ยวกันแล้วมันก็จะเป็นขุยขุยขุยมันจะทำให้ bodysuit ผมเสียนะซึ่งว่าผมก็เลยสั่งเป็นแบบว่าตีนตุ๊กแกนะมันก็เลยวัสดุเรียบโอเคเป็นผ้า หลายคนอาจจะคิดว่าตีนตุ๊กแกนั้นจะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่จ้าวว่ะพี่เฮ้ยแม่งมันจะแบบว่าแปลกๆอ่ะผมจะบอกว่าตีนตุ๊กแกนะครับตีนตุ๊กแกที่เขาให้มาไม่ใช่ตีนตุ๊กแกแบบบ้านๆเรานะนี่ ตีนตุ๊กแกมันเป็นอย่างนี้นะนี่แบบนี้เลย คล้ายๆแบบว่าสักการะโต๊ะสนุกอะผมบอกเลย <laughs> มันเหมือนจริงๆผมบอกเลยแล้วก็นี่ดูข้างในของตีนตุ๊กแกนะนี่เป็นแผ่นเรียบไม่ได้แบบว่าเป็นแบบขุยๆแบบบ้านเราแบบบ้านๆนะไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่นะเป็นแบบนี้เลยผมเรียกว่ามันคือซุปเปอร์ตีนตุ๊กแกนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบสายกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูแต่ว่าผมก็เชื่อแหละว่าหลายคนก็แบบ อาจจะซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็อยากจะมารีวิวให้ดูแล้วก็ประกอบเผื่อใครที่แบบว่า ยังไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้แล้วก็ดูเป็นตัวเลือกได้นะเพราะว่าผมว่ามันโอเคนะครับผมมาเราไปดูวิธีการประกอบสายกัน โอเคครับวิธีการประกอบสาย CSM แบบว่าใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ <coughs> มาเราจะมาดึงตัวล็อกนี้ออกกันก่อนนะขั้นแรกนะ ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆยาง วิธีนะครับดึงออกมาเลย ไม่ต้องห่วงมันเป็นจุกแบบดึงมา นี่ดึงแบบนี้นะครับแต่ว่าผมขอบอกวัสดุสายก่อนนะครับแบบว่าโอเคเลยดูครับรายละเอียดแบบ แจ่มนะฮะเป็นงานแบบว่าปริ้นที่ดีแล้วก็คล้ายๆยางซิลิโคนนะแต่ว่ามันแข็งแรงกว่าแบบยืดหยุ่นบิดงอได้อะไรง่ายนะแต่ว่าก็อย่าไปบิดมันเลยนะเดี๋ยวมันเสียรูปนะ โอเคครับ <coughs> ขั้นแรกเราก็ดึงออกมาทั้งสองข้างเลยดึงออกมาเลยครับ โอเคจากนั้นก็ เวลาต่อนะฮะมันอาจจะแบบเอ๊ะมันจะต่อไง เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตีนตุ๊กแกเราจะใช้ตีนตุ๊กแกนี้กัน ก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการนะซึ่งว่าขนาดของผมก็ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่ ท่านนั้นผู้ชมนะว่าจะปรับขนาดไหนจะขนาดนี้นี่คล้ายๆแบบสายกิฟเลยแต่ผมประมาณนี้เลยนี่ผมชิดแบบนี้เลยไซส์ผมนี่ แล้วเราก็คีบตุ๊กแกออกมาเลย ผมแบบสุดๆโอ้ติดโทษ มาโอเค นี่เห็นไหมตีนตุ๊กแกมันแบบเรียบ แบบพื้นเรียบเลย แล้วเราก็แปะมันลงไปเลยฮะ ผมก็แปะลงไปแบบฟึบลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดลูบลงไป แบบอันไหนมันนูนก็ลูดมันลงไป โอเคจากนั้นก็เริ่มปิดตัวล็อกมันเลย ปิดลงไป ตัวล็อกไม่ต้องห่วงนะมัน ใส่ได้ทุกขั้วนะฮะไม่ต้องแบบว่าคุณแบบแกะมาจากข้างซ้ายก็ต้องแปะข้างซ้ายอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคือมันเหมือนกันหมดเลย แค่แปะลงไป โอเค นี่ผมลืมแปะหนึ่งโทษ โอเคครับเมื่อแปะแล้วนี่เราจะได้สายมาประมาณหน้าตาแบบนี้เลยฮะนี่แบบนี้เลย สายนะหน้าตาจะประมาณแบบนี้ โอเคครับต่อไปเราจะเริ่มมาต่อตัวล็อกนะฮะนี่ตัวล็อกหลังที่ล็อกหลังนะวัสดุดีเลยฮะที่ล็อกหลัง ผมบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนพลาสติกแข็งแบบแข็งมากเนี่ยท่านผู้ชมลองฟังดูนะเนี่ย พลาสติกแข็งเลย ส่วนข้างหลังนะก็จะเป็นตีนตุ๊กแกล็อกเหมือนกันนะคล้ายๆกับที่ผมติดสายเลยไม่คล้ายเลยเหมือนเลยแหละ นี่นะวัสดุ พลาสติกแข็ง เวลาใส่ก็ กะเอาใช้คำว่ากะเลย วางลงไป พอมันเข้าปั๊บก็ประกบปิด นี่ครับได้แล้วนี่ จากนั้นก็มาประกอบกับ Gamer Driver ของเรานะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าไหนขั้ว L ขั้ว R ต้องดูดีๆนะ ต้องดูดีๆนะครับเนี่ยอย่างเช่น R เนี่ย R ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ เวลาประกอบก็ ใส่ลงไปซึบ บีบต้องบีบก่อนนะบีบฟึบ บีบแล้วก็ใส่ แล้วก็ปล่อยนี่เห็นไหมมันจะล็อกดังแกล็บให้ เรียบร้อยครับสาย CSM Gamer Driver ของเรานะตอนนี้มันทำให้แบบโอ้ดูดีมีคุณค่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะมันจะทำให้เราแบบว่า โอเคผมบอกเลยว่าไซส์ที่แบบว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะนี่เห็นไหม Gamer Driver โอ้โหแบบผมว่ามันสวยเลยนะสวยมาก เนี่ยเห็นไหมวัสดุดีนะฮะไม่ได้แบบแย่เลยดีมากเลยผมบอกเลยแต่ว่าเราจะมาพูดถึงข้อเสียของสายแบบตีนตุ๊กแกนะครับคือข้อเสียของมันนะฮะ มันจะแบบว่าไม่ค่อยอึดกว่า สายแบบกิฟนะแต่ว่าคือผมพูดว่าสายตีนตุ๊กแกมันดีตรงที่เราสายคอสเพย์อ่ะถ้าเราเป็นคอสเพย์อ่ะแนะนำเลยตีนตุ๊กแกหาซื้อได้ครับมันไม่ยากนะแค่ว่ามันข้อเสียตรงนี้แหละที่แบบว่าเราต้องหาซื้อเปลี่ยนมันด้วยเพราะว่า ตีนตุ๊กแกมันก็มีวันเสื่อมของมันด้วยแต่ว่าก็อีกนานนะกว่าจะเสื่อม ก็ลองเป็นทางเลือกของท่านนะว่าท่านจะเอาไม่เอานะฮะแต่ผมบอกเลยว่า โอเคถ้าแบบใส่เล่นใส่คอสเพย์ใส่ถ่ายรูปเนี่ยโอเคเลยแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Toku Cosplay Shop ได้นะครับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างนะครับผมก็แวะไปดูนู่นนั่นนี่แบบของหลายๆอย่างน่าสนใจเยอะแยะเลยครับผมพูดเลยว่าเยอะแยะ ของที่น่าสนใจ แต่ผมก็ยังไม่ซื้อนะยังไม่มีตังค์ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะฮะยังไงก็สวัสดีครับผม